เอ้ย โอ้ยเพิ่งเคยเข้าเป็นรอบแรก bet สามสิบซะด้วย เพิ่งเคยเข้าเป็นรอบแรกโคลอเซียมอืมกูละชื่นใจจริงๆ นี่เลย ฟันไปสองดาโบ หกส่วนเหรอมึงส่วนเหรอเฮ้ย เฮ้ยโย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา v สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Roma X ของค่าย jili อีกแล้วนั่นเอง ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป v สาม ด้วยแล้วกันทุกคนก็ v สาม จะทำแต่ค่าย jili ทุกคนใครสนใจหรือว่าอยากแนะนำเกมไหนของค่าย jili สามารถมาแนะนำได้ที่ใต้คลิปได้เลยทุกคนใต้คอมเมนต์มาคอมเมนต์กันไว้เยอะๆทุกคน อีกหนึ่งอย่างอย่าลืมไปฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจแฟนเพจ Facebook เฮียไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนกับเฮียหมีพาวาร์ปนั่นเอง ก็ วันนี้ทุน สามพัน บาทเดิมพันแรกสามสิบเลยอ่ะดีมาดีมาดี มาดีก็อยากรู้เหมือนกันตั้งค่าก่อน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยจัดไปเริ่มเลยมาหวดอ่ะเขาถึงมาถึงหวดก่อนเลย bet ไว bet ไวมีเสียวไว เออมาดิ สิงโตมาปาบอีกสอง combo ไม่ให้กูซะด้วย ปัง ปังตัวแพงมา เออมันต้องดอกอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เออ big win ไปก่อนหนึ่งที <laughs> big win ไปหนึ่งทีเออ จัดมาที่สามร้อยหกสิบเข้า free game อีกสามรอบ มาดูกัน free game จะให้กูเท่าไหร่กันเชียวจะให้เฮียเท่าไหร่กันเชียว ป๊าบปึ้งแปดสิบป๊าบ เออเอาว่ะ free game ก็เอาอยู่ อ่า พอได้อยู่ free game ได้อยู่ทุกคนได้มาร้อยกว่าป่ะ free game เงินรางวัลรวมรอบนี้ห้าร้อยสิบบาท ไปต่อ bet ไว bet ไวมีชัยไว หรือเปล่า ไม่รู้เฮียพูดไปเรื่อย ขวานเออมีดเงี้ยสวย อีกทีเดียวก็ไม่ให้กูอีกแล้ว เอาแล้วกำไรที่กูทำมากำไรที่กูทำมากำลังจะหายไปทุกคน ปาบ เออ เฮ้ยวายมาทำไมวายมาไม่ได้เล่นมาก่อนโล่ โล่แล้วก็พอ โล่แล้วก็พอปาบ โอ้ยโอ้ย เออสิงโตไม่มี ปึ้งตัวแพงมาก่อนห้าสิบ โล่มาแล้วก็ถ้วยตัวแพงหนึ่งตัวไม่มี อืม อย่างนั้นแหละโล่แน่นๆไปหนึ่งทีอืมมันไม่ไหลถ้าไหลแล้วมี big win ป๊าบคาถาสองร้อยไปดิ big win เลยแล้วกันกับคาถาสองร้อยไปดิฮ่าฮ่าจัดมาก่อน จัดมาก่อนที่สองร้อยสิบบาททวนไปต่อ อืม เน้น combo เอา ปัง โอ้ยไม่ปังเลยว่ะ ปับ สิงโตไม่มี สิงโตไม่ดีแล้วอันเนี้ย <laughs> ไม่ต้องลงมาตอนนี้ก็ได้ที่กูไม่ต้องการมึงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โล่โอ้ยหลายตัวแพงไม่ได้นะ เอาละกำไรที่หามากำลังจะหายไป กำไรที่หามากำลังจะหายไปทุกคนเรียบร้อย กำไรที่หายมาหายไปหมดเลย โล่มาไม่มาด้วย อืม เฮ้บเฮ้บเอาวะเฮ้ยเอาวะเฮ้ยเริ่มเงียบวะเฮ้ย โลมาเริ่มเงียบอีกแล้ว อืม อ่าเริ่มเงียบอีกแล้วอางุ่น โอ้ โลมาแน่นๆไปสามร้อยถ้วยมาอีกสิบบาท โลมาอีกอีกทีเดียวเพื่อนเอออย่างนั้นไหลไปต่อก่อนเออ big win อีกหนึ่งรอบ big win กันอีกหนึ่งรอบกับสามร้อยสามสิบบาท มาสามร้อยสามสิบบาทข้างนอก free game จะให้เท่าไหร่มาดูกัน เปิบ อืม โอ้โหแน่นอยู่ดอกนี้ ปรับ อืมพอหมดแล้วกูว่านะ สามร้อยสามสิบให้มาร้อยสิบบาทถือว่ายังพอไปวัดไปวาได้ นะไปไปวัดไปวาได้อยู่ทุกคนดีกว่ามันเข้าไปว่าวนะ โลมาแน่นๆองุ่นมาไหม องุ่นไม่มี อืมคาถาองุ่น อ้าว นึกว่าจะไหลให้นิดหน่อยไม่ไหลซะด้วย เอาละเอาแล้วว่าวรัวว่าวรัวปับ โอ้โหพี่ลงมาอย่างนี้จะไหลอะไรล่ะครับ อืม ลงมาหน่อย องุ่น ถ้วยมาแน่นๆหนึ่งที ปั๊บ อืมเอาละคือ โอ้โหโลก็ไม่จ่ายด้วยเมื่อกี้องุ่น ตัวแพงทั้งนั้นเมื่อกี้จะไหลอะไรได้ล่ะตัวแพงทั้งนั้น องุ่นมาก่อนปาบดาบโล่ไม่มี ดาบขวานไม่ใช่ดาบโล่เอ้ยโล่ว่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโล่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 โอ้โหโล่ไม่มี โอ้ยถ้าโล่มานะเต็มแผงแน่นๆดิ big win ไปหนึ่งที ปั๊บ นี่โล่มาก่อน อยากให้มาตั้งแต่เมื่อกี้มากกว่านะ โอ้โห วายไม่ได้เล่นด้วย ตัดทิ้งหมดโบนัสกู เออ ปึ้ง ถ้วย เอ้าคาทามาสามสิบ อ่า โอเคร้อยหมุนรอบนี้ขาดทุน ขาดทุนไปอะไรสองร้อยห้าสิบไปอีกร้อย ขาดถือขาดทุนไปสองร้อยห้าสิบในร้อยหมุนถือว่าพอรับได้อยู่ทุกคน ยังพอรับได้ แต่ดีกว่านี้จะได้กำไรจะดีกว่านะทุกคนนะ ถ้าได้กำไรจะดีกว่านี้ปึ้ง เอ๊บ องุ่น ถ้วยสิงโตไม่มี ปึ้งตัวแพงไปด้วยเมื่อกี้ อ้าวเริ่มเงียบ เริ่มเงียบ โอเคได้อยู่องุ่นด้วยอีกหนึ่งทีอ้าว ไม่ไหลว่ะแต่ big win รอบนี้จัดมาอีกสองร้อย แปดสิบบาท ไปต่อ นี่ไงตัวแพงมาสามสิบก่อน อืม เออดอกนี้ก็แน่นอยู่เหมือนกันดอกนี้ก็แน่นอยู่เหมือนกันตัวแพงมาไหมไม่มา เอ๊บ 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 องุ่น องุ่นอีกหนึ่งที อ่า โลโหตัวแพงสองตัวขั้น ถ้วยมา โลมาองุ่นมาองุ่นไม่มา เอ๊บ มามีดมีดไม่มี โลไปแน่นๆไปก่อนร้อยห้าสิบถ้วยแน่นๆอีกสิบ big win อีกหนึ่งรอบเลยแล้วกัน จัดไปที่ สองร้อยยี่สิบบาทสำหรับ big win นึบ นึบ นึบว้าวว้าวว้าวเรือปั๊บ เอ๊บ โอ้โหดอกนี้แน่นอยู่ องุ่น ปั๊บโล โลไม่มีโลมาก่อน โล มาช้าไปแล้ว มาแน่นๆมาอีก อ๋อ ไหลก็ไหลไม่ซื่อปั๊บ ยังเงียบอยู่เอ้ย โอ้ยเพิ่งเคยเข้าเป็นรอบแรกเป็นสามสิบซะด้วย เพิ่งเคยเข้าเป็นรอบแรกโคลอเซียม กูละชื่นใจจริงๆ นี่เลย ฟันไปสองดาบโอ หก ส่วนเหรอมึงส่วนเหรอเฮ้ยเอ็งส่วนเหรอวะ ทิมหลบได้อีก ฟันสองดาบโอ้หลบได้ ย้ายข้าง แทงโอ้โหเอ็งก็เก่งเกินเอ็งก็เก่งเกิน แทงโอ้โหเอ็งหลบได้ทุกดอกเลยว่ะโอ้โดนสิงโตตบอีกกูโอ้ย อืมแทง เอออย่าตบนะ อย่าตบอ่าตบกูซะเรียบร้อยตบกูซะ รอบนี้จัดไปที่เงินรางวัลรวมเก้าร้อยเก้าสิบโอ้ เข้า scatter รอบแรกในชีวิต เอ้ยเพิ่มแม่งเลยร้อยห้าสิบแม่งเลยทุกคนมา เริ่มมีไฟเริ่มฮึกเหิม เริ่มฮึกเหิม เริ่มฮึกเหิมเริ่มฮึกเหิมจัดมาอีกหกร้อย ปั๊บ อ้าวเฮ้ย โอ้โหเบ็ดร้อยห้าสิบปุ๊บเงียบปั๊บปั๊บสามร้อย ไหลไปไหลไปเพื่อน ไหลไปไม่ต้องเกรงใจใคร ไหลไปแบบไม่ต้องเกรงใจเออเข้า free game สามรอบ ได้มาหกร้อยเองจะให้อีกเท่าไหร่ เริ่ม เติบ องุ่น ถ้วยถังกะละมังหม้อ ให้มาสองร้อย ให้มาสองร้อยอ่ะเอาอยู่สองร้อยก็สองร้อยเอาอยู่เอาอยู่ จัดมาแปดร้อย ไปอีกร้อยหมุน แต่กำไรที่หามากำลังจะหายไปหายไปเรียบร้อยไปไฟกันต่อกับเบ็ดร้อยห้าสิบ เอาอีกแล้วเบ็ดสูงอีกแล้ว เบ็ดสูง ไม่เคยเข็ดเคยหลาบไม่เข็ดไม่หลาบ เจ็บไม่จำเจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำเออเอาไอ้เหี้ยตัดโบนัสกูทิ้งซะ สิงโตโอ้โหสิงโตไม่มีว่ะป๊าบ เอ้ย เอาหาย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เองก็จะไปหน่วงอะไรนานขนาดนั้นปั๊บ เอ๊บไม่จ่ายเลยวะ อึ้ง ปืบองุ่นมาก่อนไม่มี เยี่ยม very good อ้าวค้างอีกแล้วโอ้ยดอกนี้ไปสามร้อยก่อนป๊าบมาอีกหนึ่งร้อย ป๊าบไหลไปอีกหนึ่งทีคืออีกหนึ่งทีเออไม่ให้ซะด้วย เอาเริ่มละเริ่มละเริ่มลอยรอแล้วตรงนี้ bet ร้อยห้าสิบไงเป็นไงห้าวไง ห้าวไง bet เยอะไงเขาเรียกว่า bet เยอะห้าวจ้ะ เอือเอือ อ่า ลูกงี้ bet น้อยตั้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้ว อืม เบรกก่อน พอใช้การ์ด เอ้ยโอ้โหการนี้เอาเรื่องอยู่การนี้เอาเรื่องอยู่สี่ดาวไปเลยทุกคน bet สามบาท ไป เบ็ดสามบาทสี่ดาวมาดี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 ฟันแบบฟันยับ แม่งชอบหลบเก่งไอเวนสิงโตเนี่ยแล้วก็ชอบตบกูจัง ก็ชอบตบเฮียจังเลย กลางไปก่อนเลยแล้วกันแทงป้าบมาสามสิบบาทอย่าตบนะอย่าตบนะอย่าตบนะ หลบกูว่าแล้วหลบกู หลบอีกไหมหลบอีกว่าหลบอีกอะหลบอีกโอ้หลบเก่งจริงๆเองนี่มันหลบเก่งจริงๆหลบได้ปะล่ะอย่าอย่าตบนานตบซะตบซะ อาสิงโตตบกูซะเออดีเหมือนกัน โอ้เจริญเจริญนะมึงอะอ่ะเดี๋ยวว่าหลบอีกอ่าเก่งซะแล้ว แทงอ่ะหลบซะแล้วเก่งซะอีกแล้ว แทง เออตบกูไหมล่ะ นั่นไงกูว่าแล้วตบกูจนได้ ท้าให้ตบก็ตบจริงซะด้วยอืมไม่ต้องฟังคำกูเยอะก็ได้จัดมาก่อนเก้าสิบเก้าบาท <laughs> เอ้ย กูเลยอย่างชอบจริงๆ ไปต่อ อืม มาดาบดาบค้อนองุ่น ไม่ไหลต่อ ปาบมาตัวเนี้ยแพงๆหน่อย อืม big win ไปอีกหนึ่งที big win ไปที่เก้าร้อยห้าสิบบาท ปาบ ถ้าไม่ bet สูงก็น่าจะได้กำไรอยู่อะทุกคน เขาเรียกว่าเจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำ เออ เจ็บไม่เคยจำ ปาบ โอ้โหสิงโตไม่มาว่ะปึ้ง เออไหลไปเออ ไม่ไหลซะงั้น อยู่ดีๆก็ไม่ไหลทั้งนั้น จ่ายมาก่อน โอ้ไม่ไหลอีกแล้ว โล โอเคดอกนี้ โอ้โหโบนัสหายไปตัวหนึ่งป้าบมาเจ็ดร้อยห้าสิบก่อน ไม่ big win ว่ะนึกว่าจะ big win ปึ้ง เออไหลไปเพื่อน เงียบเงียบเชียบเขาเรียกว่าเงียบเชียบ ป้าบ อืม เออ อืม มาหน่อยกูช่วยลุ้นเต็มที่แล้วเนี่ยเพื่อน เฮียช่วยเองลุ้นเต็มที่ละ อึ๊บ อ่ะ สิงโตอยากได้สิงโตอ้าลงไปแล้วว่ะสิงโตตัวนั้นลงไปแล้วว่ะ อืมถ้วยเออถ้วยกับสิงโตมาก่อนสามร้อยโอ้โหตังกูจะหมด ตังจะหมดเพิ่งลืมลืมดูโอ้ยเข้าฟรีเกมอีกหนึ่งที เฮ้ยตังจะหมด ลืมดูเลยกูไป อืม สามร้อยละสามร้อยห้าสิบจ่ายมาสามร้อยห้าสิบ จัดไปรอบนี้ที่เงินรางวัลเก้าร้อยบาทยินดีด้วยยินดีด้วยคุณชนะเก้าร้อยบาท ไปต่อ เจ็บไม่เคยจำ อ่ะ อืม โอ้โหวายเราเล่นสิงโตเลย อืมตัวนี้ได้อยู่แต่มาน้อยไปหน่อย ปาบแน่นๆเต็มแผงเต็มกระดาน ต้องมีตัวแพงมาสักสี่ตัวบึ้มไปทีหนึ่งนะทุกคน เอาละคือ เอาละทุกคนเรียบร้อย เหลือเบ็ดสามสิบ อืม เออเจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำจริงๆกับเกมนี้ <laughs> เจ็บไม่จำจริงๆเกมนี้ เอาไหลเฉย อ่ะโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเอ็มมาวาร์ปอยู่ที่เกม Roma X ของค่าย jili นั่นเองก็โดนไปตามระบบระเบียบโดนทุกวันสงสัย พรุ่งนี้ต้องเล่นแบบเบาๆบ้างนะทุกคนเล่นหนักเมื่อไหร่เจ็บตลอด เล่นหนักเมื่อไหร่เจ็บตลอดทุกคน มาก่อนทิ้งทวน ก่อนทิ้งทวน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเฮียหมี พาวาร์ป v สาม ด้วยแล้วกันทุกคนสำหรับใครที่สนใจอยากมาเล่นที่เดียวกับเฮียหรือว่าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ก่อนจากลามาดูแทงสิงโตกันก่อนละกัน พรุ่งนี้เฮียจะ bet จำต่ำค่อยๆไปแล้วทุกคนห้าว bet สูงเมื่อไหร่แตกตลอด อืม ไอ้นี่มันก็หลบเก่งเกิน แทง กดแต่ตรงกลางเนี่ยมา จะกดแต่ตรง เองก็หลบเก่งเกินเองก็หลบเก่งเกินโยกแม่งเอาสิงโตตบกูซะป้า ตบกูซะ มึงไม่รู้หัดจากหลบสิงโตบ้างวะเฮ้ย อ่ะตบกูอีกแล้ว สิงโตมันยังหลบมึงอ่ะมึงไม่รู้จักหลบมันบ้างวะเฮ้ย ฟัน แง ฟัน เออ แล้วก็ตบกูซะ ยังวะ แทงอ้าว มึงก็หลบเก่งเกิน ไอตัวนี้ ไอแมวตัวใหญ่นี่มันหลบเก่งเกิน ไอแมวเหมียว ตบกูไหม ไม่ตบ ยังไม่ตบ แทงกูว่าตบแล้วล่ะ ยังไม่ตบด้วย เอาเรียบร้อย กดไปให้มันตบซะ โอเค วันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น